สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับผมอามขวานจ๊าบคือเก่าครับผม ออกจากสวนเกษตรก็มาแล่นรถดินครับผม เป็นรถดำครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้างานครับผม เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศหน้างานให้เบิ่งครับพี่น้อง มาใหม่ครับ เด็กใหม่ ตอนนี้ก็รถก็มาต่อคิวครับ ถ้าโชเฟอร์ครับ แมคโครครับ แมคโครยังบ่ทันเคลื่อนที่ครับ เริ่มแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่นั่งถ่ายืนถ่ากันอยู่นานสองนานครับ ก็เริ่มทำงานแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง รถแมคโคร ก็มาเบิ่งรถแมคโครปรับหน้าดินอยู่ครับ ปรับดิน หม่องที่สิเอาดินครับพี่น้อง เป็น CAT ตัวใหม่ครับ 320 ครับ ใหม่ล่าสุดครับผม พู้นรถดำก็จอดเรียงคิวกันอยู่นะ กำลังเริ่มครับ กำลังทยอยเข้ามาครับ ต่อคิวกันแต่เช้าครับ เริ่มงานกันครับผม เริ่มงานแล้วครับ เสียงนิ่มดีเด้อพี่น้อง อัน CAT ตัวใหม่นี่ครับ นิ่มขนาดครับ ฟังเสียงนิ่มม่วนหูพอดีครับ มาแล้วครับ ทยอยกันมาแล้วครับ ลุยงานกันอีกเบิดมื้อครับมื้อนี้ครับ แฮงดีครับพี่น้อง 320 ตัวใหม่ครับ แฮงดีครับ ตั้งท่าก่อนพี่น้อง แมคโครตั้งท่านะครับ ตั้งท่าดีๆ นะครับ นี่ ประเดิมเลยครับ คันแรก คันแรกแหกหมานครับพี่น้อง คันแรกแหกหมาน ไผมาก่อนได้ก่อนครับพี่น้อง ไผมาช้าก็ต้องต่อคิวครับ เป็นระบบของรถดินครับ มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งอีกมุมหนึ่ง มุมนี้เห็นเบิดเลยครับ เบิดทุกคันเลยครับ กำลังออก กำลังเข้า แมคโครก็แฮงดีครับ แฮงเหลือเฟือครับ เฮ็ดงานอยู่เบิดมื้อบ่เมื่อยครับ แมคโครนี่ครับ เป็นสัญญาณเตือนครับ ถอยเข้าได้พอดี ปุ้งกี๋ก็บีบแตรครับ เป็นบางคันครับ แต่ว่าดินเต็มก็บีบแตรอีกครับ เป็นอันสัญญาณบอกให้พอแล้วครับ สำหรับเที่ยวนี้เป็นจั่งซี้ครับ นี่ครับ นิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ฟังเสียงเบิ่งนิ่มเนาะครับ ได้ยินบ่ครับ เสียง CAT320 ตัวใหม่ล่าสุดครับพี่น้อง ตัวใหม่ล่าสุด เฮ็ดงานไหลลื่น บ่มีสะดุดครับ ของใหม่ก็ใช้ดีจั่งซี้ล่ะครับ ทยอยมาเข้าคิวกันครับ หลายแฮงรถดัมครับ อ้าว หกล้อรถดัมนี่ ทุกคันนี่มีแต่เซียนเด้อครับพี่น้อง ผมเห็นแล้วครับ เห็นกับตาแล้วครับ แต่ละคน ต้องยกนิ้วให้ครับ นิ้วโป้นะครับพี่น้อง บ่เอานิ้วอื่นนะครับ ต้องยกนิ้วโป้ให้ครับ สุดยอดครับพี่น้อง มีแต่เซียนทั้งนั้นเลยครับ แล่นรถอยู่นี่ครับ แล่นเข้าในเมืองต้องปกผ้าใบครับ พู้นครับ โชเฟอร์ปกผ้าใบอยู่ครับ เบิ่งกันเพลินๆ ครับพี่น้อง เบิ่งการทำงานของแมคโครครับ การทำงานของแมคโคร วิธีแล่นของรถดัม ถอยออกถอยเข้าครับ ถอยออก แล่นออกถอยเข้าครับพี่น้อง เว้าผิดขอโทษหลายๆ ครับ คันบ่เซียนนี่ดับเลยครับพี่น้อง มันเป็นเนิน เนินจักหน่อยครับ ไปอีกหนึ่งครับ คลิปนี้ผมก็ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องอามขวานจ๊าบนำนะครับผม สวัสดีครับ
ว่าที่ผ่านมาทำไมถึงไม่ค่อยว่างไปหาเพื่อนนะ เป็นหนึ่งปีที่น่าจะตกต่ำที่สุดในชีวิตที่ผ่านมาในทุกๆด้าน